โอเคครับผมก็กลับสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ MikeDiary นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิวเสียงท่อเจ้าท่อ Akrapovic ปลายดาบนะครับผม เข้าไปนี้เลยนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้อาจจะไม่ได้ขี่ให้ทุกคนฟังนะ พอดี กล้อง GoPro ผมมันมีปัญหาก็เลยต้องใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายไปก่อนนะครับ ตอนนี้ เสียงอาจจะเบาหรือว่ายังไงก็ต้องขออภัยนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยทุกคนนะครับ โอเค ก็มา อันนี้มารีวิวช่วงเย็นนะครับ ดู ตรงนี้ไม่มีบ้านเลยนะครับ โล่งๆเลยรถไม่มีด้วย แต่ก็มีผ่านมา 2-3 คันนะครับ โอเคมา เดี๋ยวเรามา รีวิวเสียงท่อให้ทุกคนฟังดีกว่านะครับ ก็เป็นการไม่เสียเวลานะครับผม โอเค มา อันนี้เป็นรอบเดินเบานะครับ เสียงแบบ แน่นๆไม่ดังมากนะครับผม เสียงเพราะๆเลยอะท่อใบนี้นะครับ นี่นะครับ ตำหนิมีแค่โลโก้มันจางแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็พวกนี้ผมไม่ได้ล้างนะ <laughs> มันก็เลยแบบเคอะๆหน่อย คือท่อใบเนี้ยตำหนิมีแค่ โลโก้มันจางแค่นั้นเองนะครับผม นี่เดี๋ยวให้ดูข้างหลัง อันนี้ผมแก้ทรงจากคลิปที่แล้วนะมันแก้ได้ประมาณนี้จริงๆอ่ะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นที่สลิปออนผมแหละนะครับ มันเลยทำให้ท่อออกมาประมาณนี้นะ แต่ถ้าเอามาเทียบกับเสียงนะ ผมว่า ใส่ดีกว่า ถึงแม้ว่าท่อมันจะเฉียงออกมาอย่างนี้หน่อยอ่ะ แต่ว่าเสียงอ่ะเพราะมากนะผม โอเคป่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ้ลให้ฟังเลยนะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมจะเบิ้ลเบาๆก่อนนะ โอเคป่ะ เดี๋ยวเรามาฟังรอบตัดกันเลยนะครับผม โอ้ย เสียงแบบ เอาง่ายๆผมคิดว่าเดินเบาอ่ะโอ้พัดลมหมุนเลย ร้อนจัดนะครับ เอาง่ายๆนะครับ คือเสียงรอบแบบต้นๆนะครับ แบบรอบไม่สูงมาก ผมว่าเสียงมันค่อนข้างพอนะ แต่ว่าเสียงปลายอ่ะ มันจะดังอยู่แล้วแหละ เพราะว่ามันเป็นรถสองสูบไง แต่ว่ามันไม่ดังแผดนะครับ ผมก็แบบ อันนี้มัน ผมคิดว่าน่าเป็นท่อก๊อปนะ โอ้ย ถ่ายแล้วเนี่ย <laughs> ผมคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นท่อก๊อปนะครับ แต่ว่าเสียงคือแบบดีมากนะครับ ไม่แผดเลยนะ ถึงจะแผดก็แผดน้อยอ่ะมันไม่ได้แบบแผดเยอะนะครับ แล้วก็ทรงมันสวยด้วยนะ มันเข้ากับ R3 มากเลยนะครับ สำหรับท่อนะ มุมกล้องอาจจะ <laughs> ไม่ค่อยได้มองท่อนะครับผม พอดีผม ก็ต้องมองซ้ายมองขวาด้วยนะ เพราะว่าเรามาถ่ายกลางถนนเลยตอนนี้ รถมันก็ผ่านไปผ่านมานะ ตอนแรกไม่มี พอกูอัดคลิปปุ๊บมากันเลย นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อเป็นการที่แบบคลิปไม่ยาวมาก โอ้อัดแค่4 นาทีเอง <laughs> ก็นะครับผมช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปขี่รถนะครับ เพราะว่า กล้องผมมันเสียนะ มันเปิดไม่ติดเลยตอนนี้คือตอนนั้นอ่ะ ผมเอา กล้องมันใส่ติดกับหมวกไว้อ่ะ รถผ่านอาจจะมีเสียงรบกวนนะขออภัยนะครับ คือตอนนั้นผมเอากล้องมาติดกับหมวกไว้ตลอดใช่ไหมแล้วทีนี้ วันนั้นอ่ะฝนมันตกหนักมากนะครับผมหนักแบบ มองทางไม่เห็นอ่ะคือมันตกหนักจริงๆอ่ะ แล้วทีนี้ผม อยากจะอัดคลิปตอนขี่ตอนฝนตกด้วยไงไอเราก็คิดว่ากล้องมันกันน้ำนะครับกันแบบเวลาเอากล้องไปจุ่มในน้ำอ่ะ กันแบบความลึกอ่ะ ไอเราก็ไม่รู้ไงเราก็เลยเปิดกล้องแล้วก็ถ่ายตอนขี่รถไปนะครับ ผลสุดท้ายกลับมาถึงบ้านกล้องเปิดติดนะแต่ว่ามันรวนอ่ะมันรวนๆยังไงไม่รู้อ่ะนะครับ มันก็เลย ใช้ไม่ได้นะครับคือกดอัดปุ๊บสักพักหนึ่งมันก็กดหยุดเองแล้วก็ปิดเครื่องเองนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็เปิดไม่ติดเลยนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นที่น้ำเข้านะ ก็อาจจะไม่ค่อยได้ขี่ไม่ได้อัดคลิปตอนขี่แล้วนะครับ คือต้องรอซื้อกล้องใหม่อีกนานนะ อาจจะซื้อใหม่นะครับอาจจะอัพเป็น GoPro 7 เลยก็ได้นะครับผม เพราะว่าผมคิดว่าแถวนี้น่าจะไม่มีร้านซ่อมหรอกที่บ้านผมนะครับ โอเค เพื่อเป็นการที่คลิปไม่ยาวไปนะ ผมก็พูดให้คลิปมันยาวหน่อยสัก 5-6 นาทีก็ได้นะ พอดีแบบไม่อยากให้คลิปมันสั้นไป แล้วก็ยาวไปนะครับผมโอเคครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ